เดี๋ยวเรามาเริ่มถักกันเลยนะคะ วันนี้ดาใช้ไหมคัตตอนนะคะ ค่ะเราก็จะเริ่มต้นนะคะด้วยการถักโซ่จำนวน 15 โซ่นะคะ นิดาก็จะใช้เข็มค่ะทางฝั่งเบอร์ 4/0 นะคะ หรือถ้าเพื่อนๆถนัดใช้เข็มอีกฝั่งหนึ่ง 3/0 ก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วแต่เรานะคะ แล้วแต่ความถนัดได้เลยค่ะ พอเราได้โซ่นะคะ 15 โซ่ จากนั้นเราเพิ่มมาอีก 1 โซ่นะคะ ต่อไปค่ะให้เราถัก slip stitch นะคะ หรือว่า C ค่ะ ลงบนโซ่หลักที่ 14 นะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ ก่อนอื่นค่ะนิดาก็จะติดเข็มกลัดนะคะไว้ก่อนค่ะ เพื่อเป็นจุด mark นะคะ ให้เราไม่ลืมเนาะว่าเราจะต้องมาปิดงานมาจบงานตรงไหนนะคะ จากนั้นค่ะเราก็ถัก X นะคะ พอเราได้ X แล้วต่อไปนะคะ เราก็ถัก T นะคะจำนวน 10 หลักนะคะ เราได้ T นะคะ ครบ 10 หลักแล้วนะ ต่อไปค่ะเราก็ถัก X นะคะ ลงหลักนี้ค่ะ ถัดไปนะคะ เราก็ถัก C นะคะ ลงตรงนี้ ก็จบนะคะ แถวที่ 1 ค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแถวที่ 2 กันค่ะ เราก็จะเริ่มต้นด้วยโซ่ 1 นะคะ จากนั้นค่ะ เราก็พลิกงานกลับนะคะ แบบนี้ค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นทางด้านในนะคะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ ให้เราถัก C นะคะ front loop นะคะ แบบนี้ค่ะ เกี่ยวเส้นหน้าเส้นเดียวนะคะ ค่อยๆทำนะ พอเราได้แบบนี้นะคะ นิดาก็จะติดเข็มกลัดไว้ก่อนนะคะ เรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็ถัก X ค่ะ ถัดไปนะคะ เราก็ถัก T นะคะจำนวน 10 หลักค่ะ อย่าลืมนะคะว่าเกี่ยวเส้นหน้าเส้นเดียวนะในการถักนะคะ พอเราได้ T นะคะ ครบ 10 หลักนะคะ จากนั้นค่ะเราก็ถัก X นะคะ ถัดไปค่ะเราก็จะถัก C นะคะ ลงตรงนี้นะคะ เราก็จะเกี่ยวเส้นเดียวเหมือนเดิมนะคะ อย่าลืม เราจะถัก front loop นะคะ ในแถวที่เป็นแถวคู่นะคะ อันนี้คือแถวที่2นะ เราก็จะได้แบบนี้ค่ะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปขึ้นแถวที่3กันนะคะ เราก็เริ่มต้นด้วยโซ่1ค่ะ จากนั้นนะคะพลิกงานกลับเหมือนเดิม ต่อไปนะคะ เราก็จะเกี่ยวเส้นหลังนะคะ อันนี้เป็นแถวคี่นะคะ เป็นแถวที่3 เราเกี่ยวเส้นหลังแบบนี้นะคะ ถัก C นี่นะเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็จะติดเข็มกลัดไว้นะคะ กันลืมเนาะ ถ้าใครจำได้ไม่ต้องติดนะคะ ถ้าใครจำไม่ได้ต้องติดนะคะ เดี๋ยวหลงนะ จากนั้นค่ะ เราก็ถัก X ค่ะ แล้วก็ถัก T จำนวน 10 หลักนะคะ เหมือนเดิมเลย พอเราได้ครบ 10 หลักนะคะ ถัดไปค่ะ เราก็ถัก X นะคะ เกี่ยวเส้นหลังเส้นเดียวนะ ต่อไปค่ะ เราก็ถัก C นะคะ slip stitch ค่ะ ลงเส้นหลังเส้นเดียวเหมือนกัน ทีเนี้ย แพทเทิร์นมันก็จะเหมือนกันเลยนะคะ นิดาก็จะไม่ได้ถักให้ดูทั้งหมดนะคะ ก็ให้ทุกคนนะ ไปถักให้ครบจำนวนทั้งหมด 10 แถวค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนถึงแถวที่ 10 นะคะ อย่าลืมนะคะ แถวคู่เกี่ยวด้านหน้า แถวคี่เกี่ยวด้านหลังค่ะ เราก็ถึงแถวที่ 10 กันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มถักกันเลยค่ะ แถวที่ 10 นะคะ เราก็จะเริ่มต้นด้วยโซ่ 1 เหมือนเดิมนะคะ จากนั้นค่ะเราก็พลิกงานกลับนะคะ ต่อไปค่ะแถวนี้เป็นแถวคู่นะคะ เราจะถัก front loop นะคะ คือเกี่ยวเส้นหน้าเส้นเดียวนะคะ ก็เกี่ยวลงไปค่ะแบบนี้ จากนั้นค่ะเราก็ติดเข็มกลัดไว้นะคะ จากนั้นค่ะเราก็ถัก X นะคะ เกี่ยวเส้นหน้าเส้นเดียว ถัดไปนะคะเราก็ถัก T ค่ะจำนวน 10 หลักนะคะ ตามแพทเทิร์นเลย พอเราได้ครบ 10 หลักนะคะ ตรงนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะถัก X นะคะ ลงหลักนี้ค่ะ เราก็จะเกี่ยวเส้นหน้าเส้นเดียวนะ อย่าลืมแถวคู่นะคะ ถัดไปค่ะหลักสุดท้ายเราก็ถัก C นะคะ ปิดงานตรงนี้ได้เลย เสร็จแล้วนะคะ จากนั้นค่ะเราก็จะได้ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นด้านในนะค่ะ แล้วนะคะก็ให้ทุกคนดึงไหมขึ้นมานะคะ แบบนี้ดึงให้ยาวๆนะคะ เพราะเราจะเย็บติดกันค่ะ ของนิดานะคะ ดึงสั้นไปก็เลยต้องต่อเลยนะ โอเคค่ะ ฝั่งนี้นะคะเป็นฝั่งทางด้านในนะคะ อันนี้เป็นฝั่งทางด้านนอกนะคะ ลายมันก็จะนูนออกมาชัดแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเรามาเย็บติดกันเลยนะ เรานะคะก็ใช้เข็มเย็บไหมพรมนะคะ ในการเย็บให้ติดกันค่ะ เราก็แทงเข็มเข้าไปนะคะ ตรงฝั่งนี้นะคะ เป็นฝั่งที่เราเริ่มต้นที่เราถักโซ่ไว้นะคะ เราก็เย็บแบบนี้นะคะ ให้มันชิดกัน จากนั้นค่ะเราก็ถักกลับมานะคะ เราก็เกี่ยวนะคะ เอาไหมเส้นด้านบนนะคะ ด้านเดียวนะคะ ของฝั่งนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ เนี่ยนะคะ เราเกี่ยวด้านบนด้านเดียวนะคะ แล้วก็แทงทะลุไปอีกฝั่งนะคะ เย็บแบบนี้ค่ะ จนจบแถวนะ พอเรานะคะเย็บเสร็จเรียบร้อยนะคะ จากนั้นค่ะเราก็จะใช้เข็มถักไหมพรมนะคะ ในการถักนะคะ ตัวก้านของลูกกล้วยนะคะ เราดึงไหมผ่านเข้ามานะคะ แล้วถักโซ่1ค่ะ แบบนี้ จากนั้นนะคะให้เราถัก X นะคะ ตามจุดที่เราติดเข็มกลัดไว้นะคะ เราจะได้ทั้งหมด 5x นะคะ อันนี้เป็นเข็มกลัดอันที่1ค่ะ เราก็ค่อยๆไล่ไปนะคะ ทีละอันนะ อันนี้อันที่2ถักจนครบทั้ง5หลักนะคะเสร็จแล้วนะคะ เราก็เกี่ยวไหมค่ะ เพื่อที่จะปิดงาน แต่อย่าเพิ่งรวบกลับมานะคะ ให้เราเปลี่ยนสีนะคะ เป็นสีน้ำตาลก่อนนะคะ อันนี้เราทำเป็นก้านนะคะ ดึงไหมสีน้ำตาลเข้ามาค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ถักโซ่1นะ ต่อไปค่ะ เรานะคะก็จะถัก X นะคะจำนวน5หลักค่ะ เราจะถักแบบนี้นะคะ สีน้ำตาลนะจำนวน3แถวนะคะ เพื่อนๆสามารถกดหยุดไว้ได้เลยนะคะ แล้วก็ถักให้ครบค่ะ ทั้งหมด3แถวนะคะ หรือจะมากกว่านั้นก็ได้นะเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นค่ะ เราก็สอดปลายไหมนะคะ เข้าไปในลูกกล้วยเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ จากนั้นค่ะ เรานะคะก็จะใส่ใยสังเคราะห์เข้าไปในลูกกล้วยนะคะ ก่อนที่เราจะถักอีกหนึ่งฝั่งนะคะ ก็ใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวนิดานะคะ ปลดเข็มกลัดออกก่อนนะคะ ค่ะ ต่อไปนะ เราก็จะสอดเข็มนะคะ เข้าตรงช่องที่เราถักให้มันติดกันนะคะ เราก็จะเกี่ยวไหมนะคะ ออกมาค่ะ แล้วถักโซ่1นะคะ จากนั้นนะคะ ให้เราถัก X นะคะ ตัวแรกลงบนหลักที่เราติดเข็มกลัดเมื่อกี้นะคะ ที่เราปลดออกนะ ตรงนี้ค่ะ X ตัวถัดไปนะคะ ก็ถักเหมือนเดิมเลยนะคะ ตรงจุดที่เราติดเข็มกลัดนะคะ เราจะได้ทั้งหมด 5x นะคะ พอเราถักครบทั้งหมด 5 หลักเรียบร้อยนะคะ เราก็ปิดงานได้เลย จากนั้นนะคะเราก็ดึงไหมนะคะ แล้วก็ตัดให้เหลือความยาวนิดนึงนะคะ จากนั้นค่ะเราก็ค่อยๆเย็บนะคะ เข้าไปในจุกของกล้วยนะคะ พอครบรอบวงแล้วนะคะ เราก็ดึงค่ะให้มันมาชิดกัน จากนั้นนะคะเราก็ซ่อนปลายไหมค่ะ เข้าไปในลูกกล้วยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไงก็อย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ